ความเดิม EP ที่แล้ว Solo Road Trip ต้อนรับหน้าฝน คืนที่ 2 ผมตั้งแคมป์เสพบรรยากาศท่ามกลางฝนตก ณ ลานกลางเต็นท์ที่ทำการทางหลวงชนบทวังน้ำเขียว จากที่ตั้งใจจะมาแคมป์คนเดียว ก็มีเจ้ารุ่นน้องคนหนึ่งที่กำลังปลีกวิเวกหาความสงบตามผมมาเที่ยวด้วย และผมดีใจที่เขาได้พบว่าการพักผ่อนเงียบๆท่ามกลางธรรมชาติที่สงบนั้นช่วยเยียวยาเขาได้ เช้าวันที่ 3 ผมรีบเก็บเต็นท์และออกเดินทางแต่เช้า plan ในวันนี้เดิมทีตั้งใจจะไปที่น้ำผุดท่าช้าง เพื่อจะไปชมน้ำผุดใสๆสีฟ้าราวกับบลูลากูน และพายเรือเล่นเสพบรรยากาศ แต่ธรรมชาติก็ไม่เป็นใจ ฟ้าฝนกำลังตั้งเค้ามาตั้งแต่ 8 โมงเช้า และที่เป็นไปแน่ๆคือมันคงเป็นเรื่องปกติของโซนเขาใหญ่นี้ที่ฝนตกดีตั้งแต่ตอนเช้า สอบแววว่า plan ของผมก็คงจะต้องล้มเลิกไป
พี่มีผ้าใบทั้งอันไหม
ฝนตกหนักอยู่2 ชั่วโมง plan ของผมจึงยกเลิก ผมแยกย้ายกับเจ้ารุ่นน้อง เขาเลือกที่จะขับรถลงไปทางปากช่อง และไปต่อตามเส้นมิตรภาพ ส่วนผมนั้นยังคงแผนการสุดท้ายคือขี่มอเตอร์ไซค์กลับทางเขาใหญ่ แต่ด้วยความที่ฝนตกหนักถึง2 ชั่วโมง ถนนค่อนข้างลื่น และผมก็ไม่ไว้ใจในยางติดรถของตัวเอง จึงขอจอดแวะไหว้ขอพรเจ้าพ่อเขาใหญ่ ขอให้ท่านคุ้มครองให้เดินทางปลอดภัยด้วยเถิด หลังจากที่ได้ไหว้ขอพรเจ้าพ่อเขาใหญ่ ความมั่นใจก็เริ่มมา ฝนก็เริ่มขาดเม็ด และเมื่อผมขี่ขึ้นเนินชันๆขึ้นมาพ้นเนินที่ 3 เขาใหญ่ก็ต้อนรับผมด้วย บรรยากาศหมอกฟุ้งปกคลุมโดยรอบในเวลายามเที่ยงเช่นนี้ บรรยากาศดีจนถ้าให้ผมคิดไปเอง ผมก็เข้าใจได้ว่า ป่าเขาคงจะบอกผมว่า ห่างหายไปหลายปี ยินดีต้อนรับกลับมานะ ไอ้หนูตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วก็หมอกฟุ้งบนเขาใหญ่เต็มไปหมดเลยบรรยากาศดีมาก ถือเป็นโชคดีที่ผมพอจะได้ติดกล้องออกมาถ่ายติดอะไรได้ ตอนแรกนึกว่าฝนจะตกจนถ่ายอะไรไม่ได้แล้วสิ ฝนหยุดตกจนถนนแห้งสนิท ผมแวะจอดที่อ่างเก็บน้ำสายสอนตามความเคยชิน ปกติแล้วผมสามารถเที่ยวคนเดียวได้ ด้วยความรู้สึกสงบใจไม่ได้โดดเดี่ยวอะไร แต่ในวันนี้ในวันธรรมดาหลังฝนตกที่อ่างเก็บน้ำสายสอนกลับเกิดความรู้สึกเหงาขึ้นมาอย่างแปลกๆ ทั้งๆที่ผมควรจะดีใจที่ได้ถ่ายรูปวิวคนเดียวไม่มีใครบัง แต่ว่าวิวอ่างเก็บน้ำสายสอนที่ไม่มีผู้คน มันก็จะไม่เห็นความสุขของคู่รักหนุ่มสาวและครอบครัวที่มีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน จากอ่างเก็บน้ำสายสอน ผมเลือกจะขึ้นมาอีกจุดชมวิวหนึ่งซึ่งมีความทรงจำดีๆที่นี่และมีความผูกพัน และผมไม่ได้มาเยือนณจุดนี้เป็นเวลาเกิน10 ปีแล้ว และอีกเช่นเคย ผาเดียวดายต้อนรับผมด้วยม่านหมอกไหลๆบนบรรยากาศวิวเขาสุดแสนประทับใจ และบรรยากาศดีๆขนาดนี้ ผมเพิ่งเคยได้พบเจอบนผาเดียวดายเป็นครั้งแรก ทุกคนก็น่าจะรู้ดีว่าบนเขาใหญ่นั้นจริงๆแล้วมีจุดที่ให้แวะเที่ยวแวะชมธรรมชาติแวะถ่ายรูปอีกหลายจุดมากๆใช้เวลาได้ทั้งวัน แต่เนื่องด้วยสภาพอากาศฝนตกเปียกชื้น และผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาสัมภาระค่อนข้างเยอะแยะ จึงไม่สะดวกในครั้งนี้ จึงขอเลือกแวะจุดที่ผมเคยมีความทรงจำดีๆที่นี่ มาถึงตรงนี้ผมเข้าใจได้ว่า อุทยานแห่งชาติเช่นเขาใหญ่และอีกหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศนั้น เป็นอุทยานป่าที่ได้รับการดูแลอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี จึงยังคงความอุดมสมบูรณ์ ความงดงามสวยสดทุกครั้งที่เราได้กลับมาเยือน แม้ว่าจะผ่านไปกี่สิบปีก็ตาม สมกับเป็นอุทยานแห่งชาติ เป็นมรดกโลก เป็นมรดกที่ต้องสืบทอดรักษาเอาไว้ให้แก่คนรุ่นลูกหลาน ต่างจากสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่เป็นส่วนของเอกชนหลายๆที่ ซึ่งเมื่อแรกเริ่มนั้น พวกเราเหล่านักท่องเที่ยว ต่างรุมล้อมเข้าไป เพราะหลงใหลในธรรมชาติแปลกใหม่และอันซีน และเมื่อผ่านไปไม่นาน ความนิยมสูงขึ้น ความเจริญเข้ามาแทนที่ ความสวยงาม ความอุดมสมบูรณ์ธรรมชาติก็เริ่มหายไปแทนที่ด้วยสิ่งก่อสร้างรีสอร์ทและบ้านพักต่างๆ มันจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถดูแลรักษาสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติของส่วนเอกชน ให้มีความอุดมสมบูรณ์งดงามทางธรรมชาติ ได้ยั่งยืนเทียบเท่าใกล้เคียงกับอุทยานแห่งชาติ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการ และพวกเราเหล่านักท่องเที่ยว ที่สมควรจะช่วยกันดูแล สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกๆการรับชมทุกๆคอมเมนต์ และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเรื่องราวในแบบของผม วานช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งถูกใจช่องหนุ่ยหนีเมือง ทั้งเรื่องเวสป้าและแคมปิ้ง สวัสดีครับ